คือเวลาหลังครับเริ่มขึ้นแล้วเป็นหน้าคนสร้างฝันครับบุกจากขวาไปซ้ายครับ ลงมาครึ่งหลังเนี่ยตามหลังถึง2ลูกเลยครับจริงๆท้ายครึ่งแรกเนี่ยมีโอกาสจะทำประตูเพิ่มขึ้นมาไล่เหลือลูกหนึ่งครับแต่สุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูครับเจ้านัทครับ กลับมาที่เกมครับโอ้โหแล้วลูกนี้ให้ บอลนี้มาออกข้ามไปแล้วครับเป็นทางด้าน เกียรติเพชรครับตีปูลูกนี้เอาแล้วเสียครับซอสจากขึ้นมาเองนะลูกนี้ก็ น่าจะได้เป็นเฉพาะแค่ลูกทุ่มเหรอครับ กระดกบอลมาให้ทางด้านกล้องครับกล้องแตะหลบลูกนี้ไม่ผ่านครับ โดนตัดได้เอาครับยังขยันครับมาแย่งคืนได้ครับกล้องเจาะทะลุมาแม็กให้มากล้องอีกทีหนึ่งแล้วแตะไปได้ครับทางขวาตบมาตรงกลางโอ้โหแล้วลูกนี้ จังหวะย้อนคืนกลับมาเนี่ยเพื่อนนี่โดนดักแล้วครับ กลับไปตั้งที่เซ็นเตอร์ฮาล์ฟใหม่ครับด้านธนงเดชครับให้มา ทางด้านขวาครับ พี่ปูครึ่งเวลาหลังนี้ลงมาแทนแล้วครับ ก็มีการขยับปรับเปลี่ยนเหมือนกันครับ โยนข้ามมาเอาจับลงนิ่มเลยครับกล้องให้มาตรงกลางลูกนี้ย้อนหลังครับโอ้โห จังหวะจะเบิ้ลทำชิงลูกนี้ก็ไม่ถนัดแล้วครับ
พี่ไปวางชื่อเขาเลย
แม็กให้มาลูกนี้ผ่านครับขวัญขยันครับน่าจะเป็นทางด้านเลิศแล้วครับลูกนี้เลิศให้มาเอาครับซอส ไม่ทันนะลูกนี้โดนสกัดทิ้งออกหลังครับได้ลูกเตะมุมเลยครับได้ลุ้นแล้วครับทางด้านคนสร้างฝันครับเครื่องหลังนี่ก็ปรับเปลี่ยนแก้เกมเหมือนกันนะครับ ซอสเหยียบคืนให้ มาอีกทีหนึ่งซอสเท้าซ้ายล็อกเลิศจะไปเองซอสไม่มีโอกาสได้ยิงโอ้โหเท้าขวา แตะหลบนะแต่ไม่มีโอกาสได้ยิงครับ กล้อง ไปซ้ายไปขวาสุดท้ายเสียบอลเองครับ ใช่ ซอสนี่ลงมาหลวงบอลเองเลยครับ เอาเราให้ลูกนี้สั้นครับแม็กฉกมาได้ครับแม็กมองหาเพื่อนไหลคืนมา พี่ปูให้มาแม็กอีกทีหนึ่งมุมแคบแล้วครับ ต้องเอาบอลออกมาก่อนแล้วลูกนี้ยิงก็โดนบล็อกครับเอาครับหลุดขึ้นมาสวนกลับมา3-3ครับโลดมาซอสแตะซ้ายไปได้ครับโอ้โหแข็งแกร่งจริงๆครับยังไปอีกทีหนึ่ง สุดท้ายยังโดนตามสกัดแล้วก็เคลียร์ออกข้างได้ครับ ต้องช่วยกันเล่นแล้วครับตอนนี้นะคนสร้างฝันครับตามหลัง2ลูกนี้คือต้องบุกใส่อย่างเดียวครับแล้วดูจิ้มแล้วหลุดเลยครับพี่โป๊กคนเดียวเดียวยิง โอ้โหไม่เข้ากรอบครับลูกนี้ ยิงมันจริงๆครับแต่ไม่เข้ากรอบแล้วครับ
ตกลงไอ้นุ้ยมันจะมาเล่นทีมนี้
เออ
ตรงนี้เจ็ด
มันไม่มีคนอยากเล่นกับพวกเพื่อนมันเนี่ยไอ้
ย้ายทีมเหรอ
เออ
ผมไม่เล่นให้บอยนะ
เออเออ
พี่เล่นกับ
เออเออเออ เออเออ เออ แม็กให้ออกมาทางด้านขวาครับกล้อง โอ้โห ลูกนี้ ไม่รู้กันนะครับจังหวะพี่ปูขยับมาแล้วลูกนี้
ไม่ผมไม่ได้ไปราชประชาไม่มีใครไป ก็ตัวไปเตะ พี่เอกก็ไม่ลงโปรแกรม ให้ใหญ่ด้วย ตัวมีพี่เขาไม่ลงโปรแกรม
วางบอลขึ้นมาใหม่ครับลูกนี้ไม่ผ่านครับธนงเดชยังสกัดได้เอาแล้วเข้าทางทางด้านเจ้ากล้องแล้วครับกล้องสับสายหลอกมาอีกทีหนึ่งให้มาทางขวาครับโล่งครับ เจาะมาอีกทีหนึ่งแล้วสุดท้ายนี่โดนสกัดออกข้างครับ ผ่านมาเนี่ยครึ่งเวลาหลังเนี่ย5 นาทีครับยังไม่มีสกอร์เพิ่มเติมนะครับ4 ประตูเนี่ยได้จากครึ่งเวลาแรกเลยครับเป็นทางด้านคนสร้างฝันเนี่ยนำก่อน1ลูกครับแต่สุดท้ายเนี่ยโดนนะเกียรติเพชรเนี่ยกดที3ลูกติดต่อกันมาเลยครับ กองเรียกแม็กทางด้านขวาโอ้โหแล้วโล่งจับลูกนี้แต่งอีกทีหนึ่งครับ ต้อง ยิงโอ้โหแล้วพยายามจะเอาเท้าหลบแล้วไม่ผ่านนะลูกนี้กองให้แม็กลูกนี้โดนตัดเลยครับชัยขึ้นมา ให้ตรงกลางครับเอาครับเป็นทางด้านเลิศครับ2-3ขึ้นมาเองเลยคนเดียวครับแล้วยิงโอ้โหลูกนี้ข้ามคานเฉยเลยครับเลิศ จังหวะทะลุขึ้นมานี่คนเดียวเนี่ย3 คนทางด้านเกียรติเพชรนี่ไม่มีใครเอาอยู่เลยครับ สุดท้ายได้จบด้วยการยิงด้วยนะครับยังดีบอลมันไม่เข้ากรอบครับ ขอเบิ้ลคืนมาอีกทีหนึ่งแตะหลบได้ครับ โอ้โหนี่วิ่งไปทั่วจริงๆนะเจ้ากล้อง อยู่ทางด้านซ้ายตัดมาตรงกลางไม่ดีครับ ต้องแนะนำครับต้องบอกว่าถนัดน่าจะถนัดเลี้ยงแล้วยิงมากกว่าครับส่งไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะเจ้ากล้อง แล้วดูแม็กเนี่ยขยันครับตัดได้เลิศต้องเด็กเนี่ยแหละครับเป็นหน้าซอสแล้วต้องช่วยกันนะครับเลิศกับซอสเนี่ยครับหมายเลข7หมายเลข9ครับ โอ้โห M79 ครับแม่ ถ้าเข้าฝักนี่เราต้องบอกว่ายิงระเบิดเลยครับสองคนนี้ โหลดให้มายังอยู่ทางด้านซอสโอ้โหแล้วดูซอสหันหลังวิ่งไปแล้วครับอีกทีนึงครับย้ำให้มาทางด้านซ้ายครับเลิศ สุดริมเส้นเก็บบอลไว้ก่อนครับเลิศ ซอสตามไปช่วยครับ แล้วตรงกลางยิงโอ้โหลูกนี้ไม่เข้าอีกครับ โอ้โหธนาคนสร้างฝันครับพลาดโอกาส ไล่ขึ้นมาอีกแล้วครับ 2-2 นี่โล่งๆเลยทางด้านขวานหมายเลข19ครับลูกนี้ทำไม่ได้ครับ ที่เกมใหม่อีกทีครับ เปิดหยอดมาลูกนี้เลยไปหมดเลยครับ ตามมาเก็บครับได้ครับ ชัย ขวางไปอีกทีหนึ่งจับแรกแล้วไม่ดีแล้วธนโรจน์ หยุดเกมก่อนครับน่าจะขอเปลี่ยนตัวแล้วครับตอนนี้เอาทางด้านณรงเดชครับออกครับ อีกคนน่าจะเปลี่ยนถูกเปลี่ยนตัวเหมือนกันครับเดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งเหมือนกันครับ เอาทางด้านนายออกครับ เอาเล่นไปแล้วครับ แม็ก ให้มาทางด้านนายครับนายไปเรื่อยเลยครับเรื่อยลูกนี้ แม็กโอ้โหแล้วดูแม็ก เอาข้างสนามขอเปลี่ยนครับเอาทางด้านนายครับ เปลี่ยนเอาหมายเลข12เนี่ยลงมาแล้วเป็นทางด้านเจ้าเกียงนะครับ ฟิตเลยครับ เสื้อเนี่ยนะครับฟิตเลย แม็ก ตรงกลางเรียกแล้วครับเกียงให้มาถึงด้วยครับเกียงจิ้ม ยิงลูกนี้ก็เบาครับโอ้โหแล้วสุดท้ายได้เป็นลูกเตะมุมด้วยนะครับเกียรติเพชร โอ้โหวันพลาดง่ายๆครับขอเปลี่ยนตัวครับข้างสนามครับ ใครจะลงมาแทนนะแม่นั่นเป็นทางด้านพี่ลุงนะครับแทน ลงมาแทนเรียบร้อยแล้วครับ เอาทางด้านโลดออกครับ บอลยังอยู่ต้องงัดออกมาแล้วครับเกียงหลอกสวยครับลูกนี้ปั่นไซก็ออกมาทางด้านขวาเลยครับแม็กพื้นที่โล่งทีเดียวครับแม็ก แตะหลบหนึ่งคนดีดให้แล้วดูให้ลูกนี้ก็ห่างตัวเยอะเลยครับ ขวานดีดคืนชัยเปิดเรื่อยๆขึ้นมาเอาแล้วครับจังหวะจะสวนกลับมา2คนครับ เลิศให้มาซอสเท้าซ้ายครับซอสแตะแม็กยังบังทางอยู่ครับแม็กนี่อ่านข่าวเหมือนกันนะเท้าซ้าย ซอสครับซอสแตะลูกนี้ไม่ผ่านครับ กำลังจะผ่านครึ่งทางของครึ่งเวลาหลังแล้วครับเหลืออีกประมาณ10 นาทีแล้วครับ ลุง ให้มายัง แก้ไขก็ได้ครับคนสร้างฝันครับโอ้โหนี่ 2-3 คนเลยไม่รู้ซอสจะไปยังไงแล้วสุดท้ายโดนแย่ครับ คืนกลับไปตั้งที่ทางด้านผู้รักษาประตูเลยเจ้าตั้ม มอง ทำท่าจะเปิดยาวแล้วเปิดมาลูกนี้ ก็โอ้โหย้อนไปเยอะเลยแหละครับ บอลอยู่ทางด้านเจ้าแม็กให้มาลูกนี้ก็ ยังได้ครับแม็ก ขวางออกไปทางด้านซ้ายครับโล่งครับไม่มีใครประกบเลยครับตรงนั้น แต่กินพื้นที่ขึ้นมาอ้าวโอ้โหลูกนี้เกียงหยุดแล้วครับ พี่ปูจับไม่ดีครับโอ้โหหาจังหวะลูกนี้ จังหวะจับไม่ดีครับไม่มีจังหวะยิงเลยครับ ขยับเอาไปนั่นเจ้าแม็กเนี่ยไปยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วครับตอนนี้มีการหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปแล้วครับ ออกมาทางด้านขวาครับกล้อง แต่หลบลูกนี้เอาครับโอ้โห
เล่นลูกอย่างเงี้ยเจ็บบ่อย
ฟาวครับ
ผมไม่เล่นเลย
ตรงจุดแล้วครับแม่สามารถเล่นเร็วได้ครับ
บางทีเขาไม่ตั้งใจหรอกเขาแหย่บอล
จับลงได้พี่ปุ๊โอ้โหไม่ได้ยิงอีกครับลูกนี้จับแล้วหาจังหวะยิงเองเนี่ย
บางทีแค่เขาบังเฉย
บอลสุดท้ายเข้ามือผู้ รักษาประตูไปเลยครับ ซ้ายครับพี่ลูกจับลั่นเหมือนกันนะโอ้โหวันนี้บอลมันเป็นยังไงฮะจับแล้วมันลั่นกันทุกคนเลยครับ เอาละครับเลิศตัวต่อตัวยิงเอาละครับไล่ขึ้นมาแล้วครับ2-3ครับโอ้โหเล่นแล้วดูเหมือนได้เลยจริงๆกันนะนั่งเกียรติเพชรครับ โดนไล่ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ระยะห่างเหลือแค่ลูกเดียวแล้วครับ โอ้โหจังหวะยิงนี่แฉลบด้วยครับแล้วผู้รักษาประตูนี่ก็ไม่ทันอยู่แล้วครับ2-3นะครับตอนนี้เป็นหน้าคนสร้างฝันไล่ขึ้นมาครับ กับเวลาในสนามเนี่ยที่เหลือตาม scoreboard เนี่ยประมาณ8 นาทีครับเอาแล้วครับยังไม่พ้นนะฮะแม่โอ้โหแล้วตรงนี้เจ็บเลยครับ ไม่รู้ว่าการบาดเจ็บเนี่ยที่เดิมหรือเปล่าครับต้องเตือนครับหมายเลข20ครับชัยครับต้องเบานิดนึงนะครับ เรียกกำแพงขึ้นมาโอ้โหกำแพง2 คนเองครับ
ประมาท
ยิงโอ้โหติดบล็อกกำแพงเต็มๆมาลูกนี้ โมงคืนไปที่ผู้รักษาประตูเลยครับ ให้มาเกียงตบกลับไปใหม่ครับแม็ก ซ้ายโล่งเลยครับจับ มองหาเพื่อนตรงนี้ให้มาอีกทีครับเกียงโอ้โหแล้วให้พลาดแล้วครับโอ้โหยังดีครับแม่สุดท้ายขายังยืดมาได้ครับนะเกียง ยกบอลข้ามมาพี่ลุงเตะออกข้างเลยครับ
ขวัญไหวป่ะขวัญไหวป่ะ
สอดให้มาขวัญครับ สอดอีกทีหนึ่งเข้าซ้ายแล้วลองยิงลูกนี้ติดบล็อกครับ แต่หลบได้แล้วดูเกียงจะสปีดขึ้นมาสุดท้ายล้มตัวโอ้โหแล้วฟาวแน่ๆล่ะครับจังหวะลูกนี้ไม่ให้อนุญาตสไลด์นะครับ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังกันนิดนึงนะครับจังหวะการเข้าปะทะนะครับโดยเฉพาะ การเข้าสกัดเนี่ยจากจังหวะโดยการสไลด์เนี่ยครับผู้ตัดสินมองแล้วครับว่ามันทำไม่ได้เปรียบเนี่ยครับหรือว่ามันดูแล้วรุนแรงเนี่ยใบเหลืองได้เลยนะครับ แม็กอย่างเอาตัวบังอยู่อีกทีหนึ่งซอสไม่ให้ไปเหมือนกันแล้วครับแม็ก ต้องแก้ไขโอ้โหแล้วดูแม็กกับซอสครับสองคนแม็กโดนลุมแล้วครับตอนนี้ ดูเอาตัวรอดมาได้ครับแม็กเอาครับออกไปทางด้านซ้ายครับไปทางด้านพี่ปู วิ่งอ้อมไปแล้วครับ
ไปได้ของมันนะ
เกียงตบไปตรงกลางโอ้ทำชิ่ง 1-2 สวยครับลูกนี้อ้อมหลังมากล้องแตะจิ้มไปตรงกลาง ยังเบียดเอาชนะได้เอ้าโอ้โหแล้วอยู่ดี เท้าขาอ่อนเองครับแม่ลูกนี้ โอ้โหไม่ทำอะไรมาครับแม่ขาอ่อนดื้อๆลูกนี้ เอาจะไปเองนะลูกนี้ สุดท้ายเคลื่อนบอกเคลียร์เลยครับตั้งบอกเคลียร์ดีกว่าครับ
เลี้ยงเลยแม็ก
แม็กให้ออกมาทางด้านขวาครับเกี้ยง เอ้าโอ้โหแล้วลูกนี้คืนมอบโชคเลยครับเกือบแล้วครับแม็กยังตามมาลองได้ครับ โอ้โหจะไปประมาทนี่ไม่ได้นะครับตอนนี้ระยะห่างเนี่ยเหลือแค่ลูกเดียวแล้วครับคนสร้างฝันนะครับ โอ้โหแล้วลูกนี้แต่ลูกนี้ได้กินพื้นที่ยิงขวาข้ามคานโอ้โหไม่ตรงกรอบ ไม่มีโฟกัสเลยครับลูกนี้ยิงแบบไม่มีเสือเลยครับ
โอ้ถ้ายิงเข้าสวยมากเลย
วางบอลมาใหม่ทีหนึ่งไม่ผ่านครับ ตรงกลางต้องตามบี้เข้าไปเอาครับเอาแล้วครับตอนนี้เลิศขยันครับเลิศนี่เป็นคนทำประตูได้ด้วยครับ จะโอ้โหลูกที่ใจคอแกก็จะไปง่ายครับแม่สอดเท้าซ้าย ดึงลูกนี้เอาครับแม็ก แย่งได้ครับแม็ก เอาตัวบังลูกนี้แล้วได้ฟาวครับ เป็นด้านซอสเนี่ยจังหวะ ชนนะลูกนี้ โอ้โหแล้วดูขวาง ให้เพื่อนนี่โอ้โห เนี่ยเอาสักกองเชียร์ใจหายแวบเลยครับ กล้องแม็ก ถามชิ่ง 1-2 เอาแล้วครับหลุดแล้วครับแม็กทางขวาล็อกอีกหนึ่งที่ยิง และพี่ปูโหตรงนั้นนะครับแถว2เสา2โล่งๆเลยครับแปะเข้าไปครับ โอ้โหประตูนี้แหละครับปลดล็อกเหมือนกันนะครับทางด้านเกียรติเพชร อึดอัดมาเหมือนกันครับทั้งเกมเนี่ยครับโดยเฉพาะครึ่งเวลาหลังเนี่ยลูกเกมไม่ได้ดีกว่าด้วยครับ นายจะกลับลงสนามอีกครั้งครับเช่นเดียวกับทางด้านเจ้าบอลแหละครับกลับลงสู่สนามอีกครั้งครับ ตอนนี้ขยับเอาทางด้าน เกลียงเนี่ยไปยืนเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วครับ วางบอลออกไปทางด้านซ้ายครับเจ้าบอล บอลแตะเข้ามาให้มาอีกทีหนึ่งครับนายยกบอลลูกนี้โมงสกัดทิ้งครับได้ลูกเตะมุมครับ ถ้าไม่ถึงเนี่ยด้านหลังเนี่ยมีผู้เล่นด้านเกตเพชรยืนอยู่ด้วยครับเพราะฉะนั้นก็เอาช่วยก่อนนะทางด้านชัยโมงทิ้งเลยครับ2 นาทีเศษครับครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้ คืนกลับไปตั้งที่ผู้รักษาประตูครับนัด แม็กให้มาพี่ปุ๊ชิงกลับมาอีกทีครับแม็ก เข้าขวาลองยิงลูกนี้อ้าวโอ้โหแล้วไม่มีใครเข้าได้ประตูเพิ่มอีกครับ โอ้โหไม่มีใครเข้าแล้วปล่อยให้เจ้าแม็กเนี่ยง้างเท้าทำท่ายิงและยิงด้วยครับลูกนี้แม่นครับ ได้ประตูเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหนึ่งแล้วครับสกอร์ขยับหนีห่างเป็น5-2ครับ สอดไหลคือพี่ลุงลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบแล้วครับ เปลี่ยนตัวแล้วครับตอนนี้เอาทางด้าน สอดออกครับ ดีดออกมาด้านขวาครับนาย เกียง มาช้ายังดีกว่าไม่มานะเจ้าเกียง พีปุ๊ตรงกลางโอ้โหหลอกซ้ายหลอกขวาสุดท้ายเสียบอลเองเลยครับลูกนี้ลั่นแล้วดูโอ้โหแต่ลูกนี้ลอดขาไปเลยครับเสียเหลี่ยมเลยครับนะเจ้าบอล ให้มาตรงกลางครับโล่งเลยครับลูกนี้แล้วคิดนานไปนิดนึงครับ เลิศ เลิศดูครับโอ้โหทีนี้บอลไม่ปล่อยแล้วครับเอ้าโอ้โหสุดท้ายยังเสียอีกครับเจ้าบอล นาทีสุดท้ายแล้วครับ เปิดบอลยาวมาลูกนี้พักอกลงได้ครับยังเป็นทางด้านคนสร้างฝันแล้วครับทดเวลาบาดเจ็บครึ่งเวลาหลังเนี่ย1 นาทีนะครับ เอ้าโอ้โหแล้วเสียง่ายจริงๆครับทางด้านคนสร้างฝันมาแล้วครับเป็นทางด้านพี่ปุ๊เกียรติเพชรเข้าขวายิงโอ้โหลูกนี้ก็ปาดครับผู้สาวตูนะแม่เจ้าตั้มก็บอกว่าเพื่อนนี่ไม่เข้ากันเลยแหละครับไอ้สองแบบนี้โล่งๆนี่อันตรายครับ ลองเปลี่ยนผู้เล่นคนอื่นลงมาสามารถเกมบ้างครับทางด้านคนสร้างฝันเอาพี่ลุงออกแล้วครับ มีผู้เล่นอยู่แค่3คนนะครับเนี่ยในสนามเนี่ยที่ไม่ถูกเปลี่ยนตัวเลยครับคือทางด้าน เจ้าเลิศชัยแล้วก็ทางด้าน ตั้มนะครับ3คนครับนอกนั้นก็ถูกสับเปลี่ยนหมุนเวียนลงมาแล้วทางด้านคนสร้างฝันครับก็สามารถเกมครับ เกมในวันนี้ก็ต้องบอกว่า มีโอกาสแล้วครับแต่จังหวะคมเนี่ยอาจจะต้องเป็นทางด้าน เกียรติเพชรนะครับค่อนข้างจะดีกว่าครับในโอ้โหลูกนี้ง่ายไปครับจะไปเล่นแบบนี้นี่ คืนเลยครับไปตั้งกันใหม่ครับเจ้านัท เบิร์นมาลูกนี้โอ้โหแล้วดูเดี๋ยวเพื่อนก็หลงเหมือนกันครับ <laughs> จังหวะให้มาลูกนี้ โอ้โห จะแรงก็ไม่แรงจะเบาก็ไม่เบาครับ ถ้าเบาหน่อยก็ถึงเพื่อนคนแรกครับถ้าแรงลูกนี้ก็ เกือบไม่เหมือนจะไม่ถึงครับ ให้มาพี่ปุ๊อยู่ตรงกลางเอาครับเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ1 นาทีครับพี่ปุ๊หลบได้ครับ1 คน2 คน ทางขวามีครับไม่ให้ครับโอ้โหสุดท้ายเสียบอลเลยครับ ไปทางด้านเกียงมาเหยียบบอล หมุนออกไปทางด้านซ้ายครับ ดึงแล้วให้ครับพี่ปุ๊เจาะไปตรงกลางไม่ผ่านแล้วครับ เบิ้ลอีกทีหนึ่งโอ้โหแล้วย้อนหลังก็ไม่หมดเลยครับลูกนี้
เวลามันขึ้นอัดมันขึ้นอ๋อมันขึ้นสีแดงให้เรารู้ ใช่ครับ
อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ น่าจะท้ายๆแล้วตอนนี้ยังโหม่งแล้วติดครับ ให้คืนมาเอาครับจับได้เข้าขวายิง นัดโอ้โห ยังเซฟด้วยเท้าแหละครับ